ก็เดี๋ยวมาจับฉลากนะครับทีมนี้ผมนะฮะก็ทีมหนึ่ง2 คนนะครับใครได้เลขเดียวกันก็อยู่ทีมเดียวกันนะฮะ เชิญเลยครับท่านใดนักกีฬาท่านใดลงแข่งนะฮะ recurve ครับผม รับเลยครับมาเลยครับ เสร็จแล้วเดินไปบอกทีมที่พี่ขวัญนะครับ มันบท เลขมันเป็นเลขไทยอะพี่
โอ้โห สอง
เดินมาเลยครับเดินมาจับเลยครับ จับฉลวย อันนี้
25นี่เหรียญ
ถ้า recurve
2 30โอ้โห 5 คะแนน ได้เหรียญกล้าหาญ
4 ปีมาแข่ง โอ้โหไม่ใช่บอลโลก ของพี่ได้เท่าไหร่พี่ ก็ไม่ได้ครับเชื่อไป
ดีแล้ว ทำใหม่ แข่งเลยครับ
มีแก้ตัวตอนเย็นนะครับ ยิง 230ก็ได้เหรียญแล้ว ยิงเป็นเป้ากลมเป้าตาเดียว แต่อย่าลืมนะไม่มีศูนย์ไม่มีเรส ถอดศูนย์ออกถอดศูนย์ออก ถอดเรสถอดมันเตอร์ออกด้วย แต่ถ้าพวกพี่อยากแข่งเนี้ยถอดศูนย์ออกเดี๋ยวที่เหลือผมต่อให้ ต่อกับพวกยิงแคดดี้ให้
เอาดิครับ
เอาดิ
5 คะแนนนี่ก็เลือกเหมือนกันนะ
ใส เนี่ยติดนิสัยนะ
ที่5ครับรวยแล้วครับยิงรอบแรกครับ
นี่ครับนี่ครับนี่ แล้วมีรอบไหนไป
ต่อไปครับทีม พี่กอยครับ รอบแรกนะครับทีมที่4กับทีมที่5เราเจอกันก่อนนะครับ นะฮะ นั่นแหละฮะ